พากันเด้อ
ล้านน้อยสิไปเอานกวันนี้พี่น้องเอ้ย พุ่น
ไปก่อน
เบิ่งโน่นโน่นนกนะพุ่นนะ นกย่างนกเจ้า นกเจ้านกย่าง เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเอาเอานกว่าซั่นเบิ่งเด้อ อีได้บ่อีได้มาบ่
เอานกกันเด้อ
ไปเอานกก็เด้อบ่ดิ เอา เบิ่ง ติดตามเบิ่งนำกันได้อพี่น้องเด้อ โอ้ยยา เบิ่งมันสิกลับมาแล้วเพิ่นสิว่าอะไรบาดนี่
ข้างนั้นเนี่ยลงไหลมันก็เป็น
ฮะ บ่ได้จากโตซ้ำ มันใกล้โพด
คนยิงแม่แม่
อ๋อ ไปเอานกกูดิพี่น้องโอ้ บรรยากาศอยู่ทุ่งนา
อยู่อ่อนๆอยู่
ฝนกำลังสิตก เบิ่งน้ำมืดๆมาพุ่นนะ บรรยากาศดีๆอย่างวะ
ยกมาคนแบบนี้
นี่ มาตัดหญ้านาพี่น้อง มาโลกโปกเป๊กตัดไว้ เขางามดีบ่ <laughs> เดือนหนึงพอดีกว่านี่นะ โอ้เป็นซุ่มเป็นซุ่ม อืม เอาพี่น้อง ฝากติดตาม Bounyoo ไว้เด้อ Bounyoo มีหลายสิ่งหลายอย่างอยากนำเสนอให้พี่ให้น้องอ่าได้เบิ่งเนาะกับบรรยากาศอ่าบ้านๆบรรยากาศวิถีชีวิต อ่าหลายๆอย่างเห็นบ่ คือจังซี่ก็แม่นอันนึงคือตะกี้เฮาเป็นเด็กน้อยเฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะว่า เอ่อนกมันสิหยุดให้จับบ่อันนี้มันก็เป็นการเรียนรู้เนาะเป็นการเรียนรู้ให้ให้ลูกให้หลานคือเฮาก็คือกันแหละใหญ่ตั้งแต่น้อยมาเฮาก็บ่ฮู้ดอกมันหยังเป็นหยังมันต้องได้
ว่าแม่
อ่าผ่านการ
กินแล้ว
ผ่านวันเวลาอิหยังต่างๆไปแล้วมันจึงมันจึงเฮ็ดให้เฮาเรียนรู้เนาะอันนี้ก็เป็นบทเรียนพี่น้องเนาะจังซั่นบรรยากาศต่างๆเนาะที่ Bounyoo นำเสนอนี้บางทีบางคนอาจจะบ่บ่มีโอกาสได้มาอยู่ไร่อยู่นาอยู่อ่าทุ่งอยู่ท่าแบบซี้นะแต่ว่าพอได้มาเบิ่งนำ Bounyoo แล้วก็เออรู้สึกคิดฮอดตอนนั้นตอนนี้อิหยังไปเนาะก็ว่ากันไป
ว่าจะได้ได้บ่
มันไกล
มันไกล ยังบ่ไปเอาหาได้ มาเฮมาเฮ หาป้าหามึงดูได้บ่
มันก็เลือกไกล
พูดหาเอาตัวนี้หีเหี่ยมันมาหินละวะ มาแม่ พูด บินมาแล้วมานั่งฮีหะมันนึงมันมากระจางเขาแหละ มันน่ะมันกำลังมาเอาหาเอามันเลย
โอ้บินมาแต่พุ่นนะพี่น้อง
เยี่ยมมันมาแหละ
เห็นบ่
อีโตคนเนาะ
ตัวนี้มันสิไปลงซ้ายตัวนี้ เริ่มมีแล้วได้เริ่มมีนกแล้วได้
โอ้ยลูกลุงนะ
อ่าผู้ใดมาเบิ่งวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะมีความสุขนะพี่น้องแล้วก็ติดตามเบิ่ง Bounyoo ต่อไปอีกอ่า Bounyoo ก็สิได้ถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเกี่ยวกับวิถีชีวิตอื่นๆเนาะยามนี้ก็เป็นยามหนึ่งที่อ่าเฮามาอ่าบรบัดใช้ฝุ่นใช้ปุ๋ยเข้านาเนาะหลายคนก็คือกันแหละเฮ็ดทุ่งนาบ่เต็มแต่ละคนก็เฮ็ดเนาะอ่าผู้ที่มีไร่มีนาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาและยามนี้มีหยังได้ที่ที่ได้กินนี่ยามนี้ก็จะมีอ่าที่เราสามารถหากินได้เนาะ
ก็คือปลาซิวน้อย
ปลาซิวน้อยใส่ซ้อน
แล้วก็กุ้ง
เอ่อใส่กุ้งก็ได้
แล้วก็นก
อ่าใส่นกแหวนก
อ่ายังหลมเลย
แล้วก็มีหยังอีก
หลมเลยโอ้ยขี้ต้มเลย
อ่าปักเบ็ดพี่น้องปักเบ็ดปลาคอ
เบ็ด แม่เขาเอาเบ็ดมาใส่ปลาคอ
เอ่อปักเบ็ดปลาคอเนาะแล้วก็อิหยังอีกแด่เก็บผักหักหน่อพี่น้องเก็บผักอีหินผักอิหยังต่างๆสิไปหยังหั่นน่ะ
อืมอืมอืม เจ้าเบิ่งปลาปลาอยู่ทางลมพอดีแม่
ปลาน้อยอยู่ลุ่มพุ่นอยู่ทางลุ่มนะ
ไปยัง
เด้ปลาซิว
มันต้องเกี่ยวเขาให้เราไป
เด้เห็นบ่ ปลาซิวนี่อ่าบรรยากาศบ้านๆพี่น้องเอ้ยความสุขที่หาได้จากทุ่งนา
เออ ปลาซิวน่ะ
เออ
เธอ
ไปได้ไปเอานกเมื่อกี้นะ
มันไกล
เบิ่งเว้าให้ลุงฟังหน่อยมันอยู่ไสมันเป็นแนวใดพุ่น
มันก็จะไกล
มันเป็นแนวใดเห็นปะ
ข้าวลูกสีข้าว
สีขาวมันไปทางไหน มันไปป่าเลย
นี่เห็นแล้วมันอยู่นี่
อืม
ไปเอาตึงแม่
พุ่นน่ะมันบินอยู่นะเห็นบ่แถวบ่ไปเอาให้มันใดดิพุ่น
ไอ้แม่ยังบ่แลจับเอา
อ๋อมันเห็นคักพุ่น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 
ไล่เลย
ไปเล ยไปหมดแล้วไปปะไอ้แม็กแล้ว
คำทรายหน่อยยังบ่ไปเอา
ไปแล้วพุ่นน่ะ
เอาคำทราย
เอ้ยไอ้แม็กเอ้ยมันมาพีละติไปเนี่ยลองดูลองดูมันมันลิ้นกับลมนะเห็นบ่มันผือปีกสลมเลยมันเฮ็ด
ไปหามันหันได้บ่
อ้าวไปหาบ่ได้ดอกนี่แหละบรรยากาศอยู่ไร่อยู่นา
บินป้าแม่บินป้า
อยู่หัวอยู่สวน
ว้าวว้าว
อ่าพี่น้องเอ้ยขอทุกท่านทุกคนมีความสุขในการติดตามพวกเราวันนี้พวกเราตัดเรียบร้อยแล้วแหละก็สิได้เหาะเอาเครื่องเอาของเมื่อบานก่อนหอยปักกวางน่ะหลายหลายพี่น้องไข่เชอเต็มเนี่ยหอยเชอล็อกเชอรี่นี่อันนี้เป็นไข่มันนี่นะไข่หอยเชอรี่ต้องกำจัดมันคันบ่กำจัดมันก็สิออกแม่แพร่ลูกอยู่นี่หลาย น่ะไปยังสิไปเอานกเนี่ย
ไปเอานก
ฮะ
ไปเอานก
ยังสิไปอยู่บ้าบ่ได้ตีฮะบ่ได้ตีนกน่ะ
มันก็เลยลิ้นกับลมอยู่หันอยู่
นี่มันลิ้นกับลมอยู่ไปมือเฮือนเฮาเป็นมื้อหน้าพ่อใหญ่พ่อใหญ่เอาเอาเหี่ยวมาใส่เอาบอกพ่อใหญ่พ่อใหญ่อันอันร้านเห็นนกอยู่หุ่นนี่บอกพ่อใหญ่เด้อมื้อหน้าพ่อใหญ่ก็ว่าเออมื้อหน้าสิเฮ็ดเหี่ยวมาใส่เอามันว่าแหละไปบอกพ่อใหญ่เด้อบอกพ่อใหญ่ว่า
ท่านว่าไปฉัน
ป้าก็อยู่ห้องหน้าหน้าหน้าโอ้
เมื่อกี้ปลาเตะปลาน้อยน่ะเต้นขึ้นเต้นขึ้นอยู่
มันจะคืนหันเนี่ย
มันอยากขึ้นนั่นน่ะปลาเห็นขาวๆแบบแบบนั้นคือว่าเต้นลงคือเก่านี่น่ะเบิ่งแม่มันเต้นกันได้เต้นขึ้นไปเรื่อยเรื่อยมันจะต้องเกิดไรแล้วอยากให้ไป
เดี๋ยวมันมาหันละเดี๋ยวมาเป็นหมู่เป็นหมู่
มันจะเต้นขึ้นไม่เรื่อยมันจะ
มันจะขึ้น
ขึ้นแต่ว่ามันทางอยู่ไกลนะแม่
บรรยากาศบานๆ <laughs> บรรยากาศอยู่ทุ่งอยู่ท่าอ้าวไปเมื่อปะเนี่ยเก็บเครื่องเก็บของเดี๋ยวเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
เนี่ย
ดินบุบบุบอยู่นี่เนี่ยไล่เด้ป้าเนี่ยให้นี่นะ
วันนี้มันไลฟ์แต่ตอนเขาปลูกแล้ว
อืมไปพี่น้องเมื่อก่อนก็เด้อขอบอกขอบใจทุกคนที่ติดตามเนาะขอทุกคนอยู่ดีมีแหงติดตามอยู่ไปอีกตลอดตลอด
ตอนนี้ยังบ่โดด
ขอทุกคนมีความสุขเนาะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็
ยังบ่โดด
อย่างนี้
กดกระดิ่งไว้เด้อกดกระดิ่งไว้เด้อ
เอ้าคนที่อยู่นี่อยู่ดิ
ไปบนนั้นเอาเอาเอาอย่ายัก
อีต้นล้านน้อยค่อยเด้
อยากได้นกไปเบิ่งนกอยู่อันหน้าเขายังไอ้นิ้วหนึ่งแดงนะเด้อ
เนี่ย
นกอะไรพยายาม